สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้เราจะพาพี่น้องมาสามมะม่วงหิมพานต์นะคะ ซึ่ง มะม่วงที่เราได้ปลูกไว้นี่กะผ่านไปละปีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ต้นมันกะค่อนข้างจะใหญ่แล้วแหละ แต่ว่ามันก็มีบางต้นที่มันตายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ คือเราซื้อต้นพันธุ์มาแล้วแหละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาสามเนาะค่ะพี่น้อง ตรงต้นที่มันตายนะคะ เพื่อทดแทนต้นที่มันตายเนาะ ที่นี่ ในการไปซ่อมแซมต้นที่มันตายเนี่ยค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาก็จะมีเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์เนาะ ต้นพันธุ์ซึ่งเฮาก็เลี้ยงไว้ ใบมันกะแก่แล้วค่ะพี่น้อง ใบมันแก่แล้วเนาะ มันป่งยอดออกมาใหม่ แล้วก็ใบมันเขียวเข้ม มันแก่แล้ว ซึ่งเฮากะจะเอามาสามเลย เพราะว่ามันก็เข้าสู่หน้าฝน อย่างที่สองกะจะเป็นไม้ปักนะคะพี่น้อง ไม้ปัก คือเวลาเฮาปลูกต้นพันธุ์ลงไปแล้ว เฮาก็สิเอาไม้นี่ปักหลัก ปักหลักเพื่อหยัง ก็คือเพื่อเวลาที่ลมพัดมานะคะพี่น้อง ต้นมันจะบ่ได้โอนเอ็น ต้นมันจะบ่ได้ล้ม แล้วก็เฮ็ดให้ต้นพันธุ์มันเสียหาย อาจจะหักหรือว่าจั่งใดได้นะคะพี่น้อง <coughs> อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นเชือกนะคะพี่น้อง เชือกนี่คือก็จะมามัดต้นกิ่งพันธุ์กับหลักที่เราจะเอามาปักนะคะ แล้วก็มีดนะคะพี่น้อง มีดนี่คือเราจะเอามาใส่เนี่ยแหละค่ะ ตัดเชือกเนาะ แล้วก็จอบนะคะพี่น้อง จอบเอามาไว้ขุดนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการปลูกทดแทนต้นเก่ากันเลยนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง คือหลุมที่เฮาจะปลูกนะคะ หลุมที่เฮาจะปลูกเนาะ เฮาก็ขุดหลุมประมาณส่ำเนี่ย คือบ่ให้มันลึกเกินไปนะคะ บ่ให้มันลึกเกินไปเนาะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ให้มันพอดีกับถุง ความสูงของระดับถุงนะคะพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ถุงนี่เราก็จะตัดเนาะ เราจะกรีดถุง ถ้าแม่นว่าเราปลูก แม่นว่าเราปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะพี่น้องแล้วก็ รากมัน ยังบ่ทันได้หลายเราบ่จำเป็นต้องตัดก้นถุงตัดรากมันก็ได้ค่ะพี่น้องเราก็เอาลงหลุมปลูกเลยนะคะ เราก็จะถมดินให้มันเต็มเลยนะคะ ถมดินให้มันเต็ม บริเวณหลุมเลย ตรงบริเวณปากหลุมนี่เราก็จะ เหยียบให้มันแน่นเลยนะคะพี่น้อง เหยียบให้มันแน่นนะคะ เหยียบให้มันแน่นเพื่อที่ว่า ต้นบกม่วงนี่มันจะบ่ได้โยกเยกเนาะพี่น้องเนาะ จะบ่ได้โยกเยกนี่ค่ะ เหยียบให้มันแน่นเลยแล้วก็ สิ่งที่เฮา จะเฮ็ดต่อไปหลังจากนี้ก็คือเฮาต้องคอยมาเบิง โตถุงพลาสติกนะคะหลังจากที่มันติดดีแล้ว นะคะเฮาต้องคอยมากรีด ถุงพลาสติกออกนะคะพี่น้องแล้วก็แกะออกเนาะแล้วก็ถ้ามันมียอด ที่แตกจาก ต้นตอเฮาก็ต้องมาเด็ดออกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันฟื้นก่อนจังหน่อยมันปงยอดก่อนจังหน่อยเดี๋ยวเฮาจังมากรีดนะคะ เนี่ยมันก็จะแน่นค่ะพี่น้อง นะคะ สุดต้นเฮาก็จะเฮ็ด ประมาณซ้ำนี่นะคะก็เป็นอันเสร็จปลูก เทละต้นนะคะ กิ่งพันธุ์บักม่วงที่เฮาได้เอามาปลูกเอามาสามมื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์ศรีสะเกษนะคะ เป็นกิ่งพันธุ์ศรีสะเกษนะคะพี่น้องเนี่ย กิ่งพันธุ์ศรีสะเกษเนาะ ซึ่งเฮาก็ซื้อมาต้นละ35 บาท เฮาบ่จำเป็นต้องซื้อต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮามาปลูกหน้าฝนนี่จั่งใดมันก็ติด เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดนี่สูง เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดนี่ก็คือสูงเลยล่ะค่ะพี่น้อง ตัวนี้เฮาก็ จะได้ประหยัดงบเฮานำนะคะเฮาก็ดูแลบำรุงรักษาเอานะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้มันแต่ว่า เฮาปลูกเทื่อแรกนี่คือขุดหลุม ของเฮานี่คือจะบ่ใช้วิธีการ ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลยค่ะพี่น้อง ปลูกแบบบ้านๆเลย ใส่ เฮาจั่งมาบำรุงเอาทีหลังนะคะพี่น้อง เพียงแต่แค่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งหญ้าอย่าให้มันรกคลุม กับต้นบักม่วงนะคะพี่น้อง เพื่อ บักม่วงมันก็จะ มีแสงแดดที่จะไปสังเคราะห์แสงเฮ็ดให้ ต้นมันใหญ่เร็ว ปกติแล้วบักม่วงเนี่ยบักม่วงหิมพานต์นี่มันจะเป็น พืชที่ แตกยอดไวนะคะ แล้วก็ใหญ่ไวพอสมควรอยู่นะคะ ซึ่ง เฮาเบิ่งแล้วพันธุ์ศรีสะเกษนี่ก็เหมาะสำหรับ พื้นที่ที่เฮาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ที่เฮาปลูกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ปีเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยหน้าแล้งที่ผ่านมาเนี่ยเฮาก็มีได้เก็บแน่เนาะ เนี่ยค่ะ ต้นก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ก็ฝาก พี่น้องไว้เนาะ ผู้ใดสนใจ ที่จะ ปลูกพืชชนิดนี้นะคะก็แนะนำศึกษา ให้ดีๆ ศึกษาข้อมูล ศึกษาเรื่องการตลาด ศึกษาเรื่องราคาดีๆ คือแต่ละพื้นที่นี่มันอาจจะบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าบ่คือกัน คือบางพื้นที่นี่เห็นพี่น้อง เกษตรกรบางคนนี่ก็บอกว่า ปลูกแล้วแล้วจะเอาไปขายไสบ่มีหม้องขายอยากปลูกอยู่จั่งซี้นะคะ ก็มันแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกัน คือถ้าพื้นที่ใด ที่มีคนปลูก บักม่วงหิมพานต์อาจจะ ว่าง่ายคือว่าเฮาก็ปลูก พี่น้องผู้อื่นก็ปลูกคือกัน แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวนเลยเนี่ย มันก็น่าเป็นพืชตัวหนึ่งที่น่าปลูกเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาใช้ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนี่ ช่วงเดือนมีนา เมษา พฤษภา เต็มที่ก็เมษากับพฤษภานะคะพี่น้อง มันก็หมดแล้ว แต่ว่าระยะเวลาตอนนั้นก็คือ ถ้าเป็นช่วงที่มันมีราคา ก็ถือว่ามันตอบโจทย์ได้นะคะพี่น้อง ตอบโจทย์ได้เนาะ แต่ว่าถ้าปีใดมันราคาบ่ดี ถามว่ามันเฮ็ดให้เฮาขาดทุนหลายบ่ ความรู้สึกส่วนตัวนี่ที่ผ่านมาคือบักม่วงหิมพานต์นี่ ถือว่ายังบ่ทันได้ขาดทุนหลายเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบกับการดูแลของเฮา คือเฮาปลูกแล้ว ถ้ามันรอดแล้วนี่คือ บางคนแทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเลย แต่ว่าก็ได้เก็บหน่วย ได้เก็บในขายนะคะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ปลูกแม้กระทั่งเทิงคันแทนาจั่งซั้นนะคะพี่น้อง ปลูกเทิงคันแทนาก็มี เพิ่นก็ได้เก็บขายก็มีนะคะพี่น้อง คิดว่าพืชชนิดนี้นะ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ให้อยู่สำหรับพื้นที่ของเฮา แล้วก็พันธุ์ศรีสะเกษนี่ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ของเฮานะคะ คือเป็นพันธุ์ที่ดก ดก แล้วก็ในก็มีน้ำหนักนะคะพี่น้อง เฮาก็เลย ตัวนี้ก็คือเป็นจุดที่เฮาเลือกที่จะปลูกพันธุ์นี้ แต่ว่าก็มีพันธุ์ใหม่มาก็คือ M23 เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งเฮาก็ลองคือกัน ตัวนี้ก็คือเฮาบ่ทันได้เห็นผลมันเนาะ แต่ว่าก็เห็นจากลูกค้าหรือว่าเห็นจากแม่ค้าหรือว่าเกษตรกรท่านอื่นเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่าพันธุ์ M23 นี่ก็เป็นพันธุ์ที่น่าปลูก ซึ่งเป็นพันธุ์ที่นำเข้ามาจากกัมพูชาเนาะค่ะพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านเฮานะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย จุดเด่นของมันก็คือหน่วยบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าในนี่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ซึ่งเฮาก็ได้ซื้อมาทดลองปลูกคือกันต้นหนึ่ง เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งก่อนว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็น คิดว่าปีหน้าจะได้เห็นหน่วยมันอยู่ ถ้ามันดีโอเค เฮาก็อาจจะขยายพันธุ์ต่อไปก็เป็นไปได้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่จำเป็นต้องเชื่อ แต่ว่าปลูกไว้ก็บ่เสียหลาย ถ้าคนใดที่มีพื้นที่หลาย เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกพืชชนิดหนึ่งชนิดเดียวนะคะพี่น้อง เฮาก็เฉลี่ยความเสี่ยงไปแหน่ คือจั่งอยู่นี่จุดนี้เฮาก็คือบ่ได้หลายค่ะ บักม่วงหิมพานต์นี่นับต้นได้ แต่ว่าประมาณ 2-3 ไร่นะคะพี่น้อง เต็มที่ก็คือ 100 ต้นนะคะ เพราะว่าเฮาจะปลูกระยะห่างนี่คือ 9 คูณ 9 เมตรนะคะพี่น้อง 9 คูณ 9 เมตรเนาะ เฮาก็มีปลูกปาล์มแหน่ ปลูกยางแหน่ เฮ็ดไร่มันแหน่ เฮ็ดนาแหน่ ซึ่งถามว่า ถ้ามันปีใดเป็นราคา เฮาก็ได้คือหมู่คือกัน แต่ว่าเพียงแต่แค่ว่าเฮาอาจจะได้น้อยกว่าหมู่ ซึ่งเฮาไปปลูกพืชชนิดอื่นนะคะ ถ้าปีใดปาล์มเป็นราคา ถามว่าเฮาก็มีรายได้คือหมู่คือกัน แต่ว่าอาจจะบ่เต็มที่คือคนที่เพิ่นเฮ็ดปาล์มหลาย แต่ว่าเฮาต้องมองว่าเฮาได้เฉลี่ยความเสี่ยงแล้วว่าถ้าพืชชนิดใดชนิดหนึ่งที่มันราคาบ่ดีแล้ว เฮามีพืชชนิดอื่นที่มาทดแทนตรงจุดที่เฮาลงทุนไปหลายในพืชที่ราคาบ่ดี นั่นล่ะค่ะ คือกำไรของเฮาแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือความคิดของเฮาที่มาใช้ในสวนเฮานะคะ ซึ่งกะเฮ็ดมาหลายปีแล้ว อาจจะแตกต่างกับความคิดของอีกหลายๆคนนะคะ ตัวนี้เฮากะฝากไว้นะคะ ว่าบักม่วงหิมพานต์นี่กะเป็นพืชที่ตอบโจทย์สำหรับเฮา เนื่องจากว่าในพื้นที่ของเฮานี่คือปลูกแล้ว พ่อค้าแม่ค้านี่มาแล่นเลาะขายนำสวนเลยค่ะพี่น้อง บางปีเนี่ย สมัยก่อนที่เฮาปลูกแรกๆ ที่คนปลูกยังบ่ทันได้หลายนะคะพี่น้อง แม้กระทั่งเฮาเก็บหน่วยมันมาเนี่ย หน่วยสุกเนี่ย ใส่กระสอบมาเนี่ย แล้วเฮามาเด็ดอยู่เฮือน อยู่สวนหม่องที่เฮาเคยขายเนี่ยค่ะพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้านี่มาเด็ดซอยพุ้นเด้ค่ะพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ เพราะฉะนั้นเฮากะบ่อยากให้มองข้ามพืชชนิดนี้นะคะพี่น้อง ปลูกไว้บ่เสียหลาย แต่ว่าบ่อยากให้ปลูกหลายนะคะ แบ่งปลูกพืชชนิดอื่นแหน่นะคะ ถ้าแม่นว่าพื้นที่ของพี่น้องมีตลาดรองรับ มีพ่อค้าแม่ค้ารับซื้อ ก็แนะนำให้ปลูก เพราะว่าเฮาบ่ได้ดูแลหยังหลายเลย บักม่วงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ ในการเฮ็ดเกษตร เฮาอย่าพยายามอย่าเฮ็ดเป็นปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพราะว่าความเสี่ยงมันค่อนข้างจะสูงนะคะ ความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง เฮาก็แบ่งปลูกพืชชนิดอื่นนำนะคะ กะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย